สวัสดีครับ ชาว BadNessGAMER ทุกท่านนะครับ อยู่กับผม gongza นะครับ วันนี้เนี่ยในเกม DeepFishing นะฮะและมีภาษาจีนด้วยซึ่งอ่านไม่ออกนะครับผมซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่เล่นฟรีใน Steam นะครับ ก็เรียกได้ว่าคือเห็นคำว่า มีในส่วนของเอ่อนี่ครับ DeepFishing is a free casual shooting game ซึ่งเป็นเกมยิงฟรีอ่าจับปลาและสัตว์ประหลาดในทะเลนะครับ แล้วก็หาในส่วนของสมบัตินะครับในทะเลอันแสนมืดมิดนะฮะตันใต้ใต้ลึกของทะเล เพื่อสร้างในส่วนของจักรวรรดินะฮะจักรวรรดิของตัวเองนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็เรียกได้ว่าน่าสนใจดีนะครับ <laughs> ซึ่งพอผมดู gameplay นะฮะ โอ้เกมยิงปลาอย่างนี้เลยเหรอ มันคือเกมเล่นฟรีนะ มันเป็นเกมยิง ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยไม่ค่อยน่าสนใจครับ ตรงเนี้ยน่าสนใจ <laughs> เรียกได้ว่าพาสาวๆไปยิงปลาโอเค ซึ่งก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ คือภาพมันก็สวยนะ เออเดี๋ยวลองเล่นดูว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ <laughs> เล่นฟรีนะเล่นฟรี Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ โอ้โห เข้าเกมมาแล้วครับ โอ้โห ปลาน่ากลัวมากครับทุกคน เฮ้ย น่ารักจังเลย DeepFishing ครับ อ่า มี language มี sound มีกราฟิกด้วย beautiful อ่ะ super fast ultra ดิ เอ้ย เราแบบสูงสุดไปเลย อ่า โอเค ภาพ อ่า ตามนี้นะครับ อุ้ย ไม่ใช่กดผิด กดผิด อันนี้แหละ อ่า โอเค อ่ะ ปิดไป ultra ultra นะครับโอ้เสียงเพลงน่ารักจังแต่ดู sound นิดนึงครับ เอ่อ เสียงเพลงเบาหน่อยนะครับ โอเค play ครับ นี่ครั้งแรกเหมือนกันนะ อ่า เกมนี้รู้สึกว่าให้โหลดประมาณเจ็ดกิกนะครับ อืม ประมาณนั้นตัวเกมนะ คือภาพเกมก็โอเคนะ ไม่ใช่ว่าแบบภาพไม่สวยนะ ซึ่งเข้าเกมมาต้องทำอะไรบ้างวะ <laughs> ไม่รู้ครับ ไม่รู้ เห็นแค่ผู้หญิงก็เข้ามาเลยครับ <laughs> เฮ้ย เข้าเกมมาแล้ว Daily Reward Claim อ๋อ เป็นเกม <laughs> นึกว่าเล่นเกมมือถือ ไหน Go Fishing สิ ตอนนี้เอาตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเล่นเกมมือถืออยู่ แต่นี่เกมในคอมนะทุกคนนะใน Steam นะครับ มีเสียงนกแต่ว่าปลาอะไรวะเนี่ย ผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นบอสในเกมแน่ เข้ามา Huge Jackpot What เราต้อง Blue Bay ก่อนใช่ไหม ว้าว interface มันเกมมือถือมากเลยนะฮะ Hold click or start อ๋อ นี่คือเราเล่นกับคนอื่นเหรอเฮ้ยเขาต้องยิงปลาอย่างนี้เหรอครับอ๋อโอ้ โหสุดยอด เอ่อ อะไรวะเนี่ย อ๋อนั่นคือต้อง เก็บ
All right! This feels awesome!
โอ้ไร เฮ้ยสุดยอดไปเลยนี่เราเล่นกับใครเนี่ย อ๋อนี่คือเราบังคับตัวซ้ายอยู่ใช่ไหม ปืนเรายิงได้แค่นี้โอ้ โอ้สุดยอดปลาไหลไฟฟ้ามาปลาไหลไฟฟ้ามา โอ้โหสุดยอด โหมันจริงๆแล้วเราอ๋อต้อง อู้ ใช่ครับเป็นเหมือนการเล่นกับ กับคนอื่น
All right! This feels awesome!
อัปเกรดนี่ไงอัปเกรดแล้วนี่ไง อ่าอัปเกรดโอ้โหเอฟเฟกต์อลังการมาก <laughs> โอ้โหโอ้โหเอฟเฟกต์อลังการนะครับ <laughs> อะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหแทบแตก โอ้โหโอ้โหเราได้ตังค์เนี่ยสามสิบหก เราต้องเราต้องลอตลอตเตอรี่นี่คืออะไรอะ ลอตเตอรี่เคลมอ๋ออ๋อนี่คือยิงได้เรื่อยเลยเหรอคือไม่ต้องทำอะไรเลยกดยิงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเลยเหรอ แต่นะไอ้ตังสามสิบกว่าล้านอ๋อตังคนอื่นตังเรามีแค่หมื่นเดียว อ๋อคือเราต้องยิงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ โอ้โหโอ้โหก็จะตายตัวหนึ่งวะคุณเอ้ย อ้าว level up แล้ว โอ้ click to collect reward อัพได้แล้วไหมอัพเป็นรุ่นสี่แล้วอ๋อก็คืออัพปืนไปอย่างนี้เรื่อยๆเหรอครับ แล้ว แล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อมีเป้ามีเป้าด้วยอ๋อล็อกเป้าได้ด้วยอ๋อแบบกด skill ล็อกเป้าอะไรอย่างงี้ ในตอนนี้ผมผมเล่นเกมในพวกเกมตู้ครับมีใครเคยเล่นไหมตามในห้างอ่ะ เออแต่ว่านั่นจะเป็นตกปลาอันนี้ยิงปลาคล้ายๆกัน ไอ้คนที่เล่นมากับเรานี่คือเขาไม่เล่นเลยใช่ไหม บวกอ๋อมี auto ได้ด้วยอ๋อยังอ๋อ เฮ้ยบอสมาเหรอ โอ้บอสโอ้โหแทบแตกโอ้โห โอ้ my god อะไรวะเนี่ย ไหนบอสอุ้ยอุ้ยอุ้ยช็อตช็อตอือหือ คือมันเหมือนได้ตังค์นะแต่คนอื่นได้นะไม่ใช่เรานะโอ้โหโอ้โหโบนัสฟิตว่ะ โอ้โหโอ้โห สุดยอดว่ะทุกคน ผมเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย <laughs> อุ้ยนี่ไงบอสนี่ไงบอส โอ้โหเต็มจอ บอสอย่างเต็มจอยิงกุ้งยิงกุ้งอืมกด skill กด skill เออ ยิงเข้าบ้างไหมเนี่ยบอสอัปเกรดอัปเกรด เอ้ยอัปเกรดเวลสี่แล้ว โอ้บอสมันถึกมาก โหสุดยอด มันก็เพลินดีนะคือถ้าถ้าพูดกันในหลักของเกมมันก็คือเพลินอ่ะ เออแต่ถามว่ามันก็ก็คือเรื่อยๆเนาะตอนนี้ก็คือเก็บไปเรื่อยๆนะ ก็เป็นเกมที่เหมือนแบบถ้าคุณว่างนะคุณก็มานั่งเล่นกันได้คือผมต้องการเห็นว่าไอ้ตัวละครผู้หญิงในเกมมันคืออะไรวะหรือว่าต้องลองเล่นมาก่อน อ้าวใช้เวลาฟาร์มก่อนใช่ไหมล่ะ อันนี้คือคลิกถูกอ๋อเคลมได้ด้วยอ้าว อ๋อนี่ไงเคลมได้ผมไม่เคลมเลยหรือเปล่าทางขวามีให้เคลมด้วยครับ อุ้ยรวยแล้วอย่างเงี้ยสภาพเนี้ย auto ได้ไหม auto ไม่ได้เหรอ อุ้ย นี่ยังเวลสองอยู่เลยนะ อัพปืน โอ้โหโอ้โห
All right!
โอ้โห
This feels awesome!
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคเอินเอินไปเรื่อยๆฮะเอินไปเรื่อยเออมีอะไรรับหมดมีอะไรรับหมด นี่นี่คืออะไรอะ Energy Ball อันนี้คือ เหรียญเหรอครับอันนี้คือ กล่องยังไม่ได้กล่องเลย โอ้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 โหโอ้โห โอ้โหระเบิดโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ my god นี่คือเพื่อนได้ทั้งนั้นเลยใช่ไหมไม่ใช่เราใช่ไหม อัพปืนเฮ้ยบอสมาอีกแล้วเหรอ อ๋อมีใช้ตังค์ลอตลอตเตอรี่อ๋อลอตเตอรี่เคลมได้แล้ว ลอตเตอรี่เรา คลิก bubble โอเคอ๋อ อ๋อมีลอตเตอรี่ก็คือเหมือนสุ่ม โอ้โหบอส level up โอ้สามแล้วนะครับตอนนี้เราเล่นมาประมาณ อ๋อถ้านับเวลาที่ผมอัดประมาณแปดนาทีนะครับก็เล่นมาเลเวลสามแล้วนะฮะ ก็ประมาณห้านาที นะ up อืม up ได้เรื่อยๆปะ อ๋อนี่ไงใช้ตังค์ เฮ้ยผมอยากยิงบอสให้ตายอยากเป็น แล้วแล้ว การ์ดอะไรเต็มหมดเลยวะโอ้ คือตอนนี้ตังค์ผมเยอะมากนะบวกห้าพันโหตังค์สองหมื่นสามหมื่นแล้วเนี่ย เฮ้ยเพื่อนผมอยากยิงตัวนี้ให้ตายอ่ะบอสอ่ะเรายิงบอสตายได้ไหมอ่ะ ยิงบอสยิงบอส โอ้โหเพื่อนมาเอาตังค์กันหมดเลย เฮ้ยตายแล้วเว้ย อู้ดูเงินดูเงินอู้ Giant Crab ว่ะ สี่พันห้าเลยเหรอ ว้าวซ่าอัปเกรดครับ มาดูว่าผมจะลองเล่นสักครึ่งชั่วโมงอ่ะผมอยากรู้ว่ามันจะไปถึงไหน <laughs> แต่คนดูไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะแต่คนดูไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะแต่ผมมาถึง จะลองดู ให้เวลาเกมนี้ครึ่งชั่วโมงครับว่าจะจะได้เจอสาวๆแบบในเกมที่มันโชว์มาให้ดูไหม
What?
What ฮะฮะอะไรคือเสียง what ไอ้ what นี่คือเพื่อนเราหรือว่าหรืออะไรวะ
Warning. Warning. Warning.
บอสใหม่แล้วเหรอ ผมว่าเกมมันก็เพลินดีนะ เล่นแบบไม่คิดอะไรเลยอ่ะ ไม่ไม่คิดเลยครับแบบฉันว่างอ่ะฉันมานั่งยิงปลาเล่นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พูดอะไรอ่ะ มีมังกรด้วยครับโอ้ ก็คือเหมือนว่าถ้าตัวไหนแบบโหดๆอะไรเงี้ยยิ่งเรายิงตายเยอะๆ คือต้องใช้เวลายิงตายครับตัวไหนโหดๆมากๆครับเลือดแบบถึกๆอะไรเงี้ยมันก็จะได้ตังค์เยอะ ใช่ไหมล่ะ โหแล้วผมกว่าจะอัพได้ขนาดนั้นนี่ผมต้องเล่นกี่วันเนี่ย <laughs> บอสมาอีกแล้วครับ มันอัปเกรด มันอัปเกรดปืนได้แค่นี้เหรอวะ มันมีมากกว่านี้ไหม อุ้ยตัวอะไรอ่ะ แมงกระพรุน ยิงบอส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 ผมจะยิงบอสผมจะยิงบอสโอ้โห แมงกะพรุนอย่างใหญ่ หรือว่าเรายิงได้แค่นี้ปะ แล้วเดี๋ยวบอกนะว่ามันผ่านไปเลยอ่ะ บอสไม่ตายเพื่อนอ้าว เง่บอสมาแค่นี้เหรอโอ้โหไม่ทันอะไรเลย โอ้ยตายอีกหนึ่งว่ะ เอ้ย ตายอีกหนึ่ง โอ้โหอะไรวะเนี่ยขึ้นได้หมดเลยโอ้ mega mega win อ่ะบอสไปแล้วครับ สุดยอดครับ ดูเดือดอยู่อ้าวสรุปว่าที่เราเล่นมานี่คือไม่มีใครเขาช่วยยิงเราเลยเหรอเล่นกันอยู่สองคนใช่ไหมทั้งเกม ปลามันสามารถโผล่มาได้แบบนี้เหรอครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห ใครที่ดูอยู่นะครับเปิดลำโพงนะครับ เบาเสียงก็หน่อยก็ดีนะครับ <laughs> บางทีเจอเสียงไม่ดีเลย โอ้ my god นี่โบนัสปะเนี่ย เฮ้ย ทางขวามีคนช่วยยิงแล้วโอ้โอ้โอ้ ว้าว เพื่อนนายเพิ่งตื่นเหรอไอ้ขวามือ is me นายหายไปไหนมา กด auto ไม่ได้เหรอบวกนี่คืออะไรอ๋อ ก็คือถ้าคุณเติมเงินหรือว่าเติมเพชรในเกมนะครับคุณก็จะ ไปได้ไวมากๆ เฮ้ยกด return ออกมาได้ด้วยแล้วโอ้โห นี่อะไรครับอควาแมนเหรอ <laughs> เออซึ่งมันเอารูปมาหลอกล่อให้เราเข้ามาปะ นี่ไงเราสามารถซื้อ turret ได้อ๋อนี่ไงฮะ โอ้มีคนเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย Top Fisher ว่ะ อันดับหนึ่งสามสิบเจ็ดล้านคนเมื่อกี้ป่ะวะ ผมอยากเปลี่ยนเฮ้ยนี่ไง อ๋อก็คือถ้าเกิดอยากจะได้ป้อมปืนเป็นตัวผู้หญิงก็คือต้อง ซื้อเหรอครับโอ้โหราคาไม่ใช่ถูกๆเป็นพัน ผมไม่ตังค์อยู่เท่าไหร่ครับทุกคนหนึ่งบาท โอ้ว้าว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  เนี่ยมีแฟนตาซีกับ Fish Girl ครับผมอ๋อนี่ไง นักตกปลาสาวน้อยที่โอ้โหราคา แปดพัน แปดพัน นี่ถ้าเกิดเราเติมเงินซื้อนะครับจะประมาณ ไอเนี่ยประมาณ แปดพัน ก็คือประมาณแปดร้อยดอล โอ้ my god Angry Sea โอ้มันมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ลอง Angry Sea บ้างสิ สรุป ถ้าอยากได้คุณต้องเติมเงินครับ <laughs> นี่คือเรามีเรียกคนเดียวเลยเหรอ ถ้าผมกดซื้ออันหนึ่งหนึ่งบาทเนี่ยหนึ่งดอล มันจะเป็นยังไงลอง ผมเปย์เลยอ่ะ congratulation เปย์แล้วมา เออผมอยากได้อยากโอ้แต่นี่คงไม่ไหวอะ เราอยากได้นี่ใหม่อยากได้ turret ใหม่ยี่สิบเอ็ดนะฮะตัวไหนมั่ง อ๋อซึ่งปืนแต่ก็บอกก็คือถ้าเกิดปลดล็อกก็ใช้ skill ได้อ๋อ เช่นเนี้ย สิบห้าใช่ป่ะก็คือจะใช้ skill ได้อ๋อ เอาซะหน่อยสิวะ เออ เราซื้อตัวผู้หญิงไม่ได้ครับไม่ไหวแพงเกิน ไหนลองหน่อยสิอู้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 อันแรกว่ะ โอ้ไอ้สามสิบเอ็ดล้านนั่นมาในที่อันดับหนึ่งมั้น่ะ อัพแล้วผมเปมาแล้วผมเปมาแล้วผมเปมาแล้ว เปไป หนึ่งจุดเก้าเก้า เหรียญนะก็ประมาณ หกสิบบาทนะเจ็ดสิบบาทแหละประมาณนั้น ก็คือมันต้องใช้เพชรในการอัพด้วยอืมมาเลยผมเปมาขนาดนี้แล้วให้ผมเถอะเพื่อน นี่ยิงเลเซอร์ด้วยแต่กิว skill สองคืออะไรวะ คูณละห้าสิบละ อ๋อเป็นการ freeze อ๋อ skill สองเป็นการแช่แข็งปลาครับ ให้ยิงได้ง่ายๆอ๋อ แค่นี้ มาอัพไปสองร้อยละ โอ้ my god เราเจอไอ้ตัวนี้อีกแล้วซึ่งเรายิงมันไม่ตายสักที เรากด slow มาได้ไหม ได้ครับ ตายแล้วว้าว Giant Jellyfish ในที่สุดมันก็ตายแล้ว มาครับบอสตัวสุดท้ายละ ก็ตอนนี้ผมเล่นมาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วฮะ <laughs> ยิงบอสก่อนเอาให้จบเกมจบตรงนี้แหละจบตรงนี้แหละฮะโอ้บอสตายไวมาก โอเคตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมได้พูดเอาไว้แล้วครับตอนนี้ผมเล่นมาประมาณโอ้โหอย่างเท่ผมเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับก็สรุปเกมมันก็ ก็คือเหมือนเป็นการเหมือนเล่นไปเรื่อยๆนะครับในการปลดล็อกในส่วนของ turret เพื่อนำมาเทพกว่าคนอื่นอะไรประมาณนี้คือเปย์เพื่อมาแบบเก่งกว่าคนอื่นประมาณนี้ครับก็คือเก็บไปเรื่อยๆซึ่งถ้าเราตัวผู้หญิงก็คงเท่แต่ว่าโอ้โห ตัวผู้หญิงที่ผมคำนวณไปก็ประมาณแปดร้อยดอลนะฮะ แปดร้อยดอลก็อือหือ ซื้อกันทีบอกเลยว่า แกลบนะครับโอเควันนี้วันนี้แล้วกันนะสรุปผมโดนหลอกครับทุกคน <laughs> ก็ไม่โดนหลอกหรอกแค่ว่ามันมันไม่ตรงเงื่อนไขของเกมโอเคประมาณนี้แล้วกันครับสรุปเป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นเพลินๆได้นะครับเอออารมณ์เหมือนนั่งเล่นเกมเกมในเกมในเครื่องอ่ะเออโอเคไปทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ <laughs>